เงินเข้าแล้วกลุ่มนี้ค้างเงินตกเบิกอีก 7 เดือน อย่าลืมเปิดบัญชีและทำสมาร์ทการ์ด รับสูงสุดถึง 7,000 บาท อนุมัติตกเบิกเข้าบัญชีวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิป แจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้เงินเข้าแล้วเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 1,000 บาท โอนตรงเข้าบัญชี และส่วนรายการตกเบิกย้อนหลังอีก 7,000 บาท จะได้รับกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดได้มีการประกาศออกมาชัดเจนสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสม วันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้รับค่าป่วยการ 1,000 บาท และยังคงได้รับแค่ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่วนรายการที่ได้มีการอนุมัติให้ว่าอสมจะได้รับเป็น 2,000 บาทนั้น หลายๆท่านติดตามข่าวสารกันอยู่ ซึ่งทางภาครัฐบอกว่ากลุ่มนี้จะได้เงินตกเบิกย้อนหลังด้วย จะได้รับเมื่อไหร่ ล่าสุดมีข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ ตามที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการเสนอครม.และเห็นชอบปรับค่าป่วยการเพิ่มจาก 1,000 เป็น 2,000 บาท โดยจะเริ่มจ่ายในปีงบประมาณ 2567 หรือว่าวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีใครได้รับเงิน 2,000 บาทเลย อสม.ในหลายๆจังหวัดกำลังทวงถามเรื่องค่าป่วยการตรงนี้อยู่ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวดีเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ ได้บอกไว้ว่า อสม.เตรียมเฮ ค่าป่วยการ 2,000 บาท คาดว่าจะได้รับในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้ข้อมูลถึงค่าป่วยการของอสม. 2,000 บาทไว้ว่า อยู่ในร่างพระราชบัญญัติ หรือพรบงบประมาณปี 2567 ที่เสนอเข้าสู่สภา คาดว่าสภาจะรับหลักการวาระที่ 1 และจะเข้าพิจารณาวาระที่ 2 โดยกรมาธิการงบประมาณใช้เวลาถึงเดือนเมษายนในปี 2567 และคาดว่ากลางเดือนเมษายนก็จะผ่านวาระที่ 3 และจะได้ใช้งบประมาณปี 2567 ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งค่าป่วยการก็จะเบิกได้ 2,000 บาทเต็มในเดือนพฤษภาคม ส่วนที่ประกาศให้ค่าป่วยการอสมมีผลตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา จะได้รับตกเบิกอีก 1,000 บาท 7 เดือนก็เป็นเงิน 7,000 บาท สามารถตกเบิกย้อนหลังได้ เพราะว่าขอให้ทั้งปีงบประมาณ 2567 เลย ซึ่งเงินค่าป่วยการทั้งหมดจะเข้าสู่บัตรสมาร์ทการ์ดอสม แล้วก็จะถอนเงินออกมาได้ อสมท่านไหนที่ไม่เคยมีบัตรสมาร์ทการ์ดอสม สามารถขอหนังสือรับรองการเป็นอสมจากทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เพื่อเปิดบัญชีธกส และจัดทำบัตรสมาร์ทการ์ดอสม ตามขั้นตอนที่กำหนดในประกาศได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับกลุ่มอสมยินดีด้วยเตรียมรอลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะได้รับในเดือนพฤษภาคมหรือไม่ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ